สวัสดีค่ะ พบกับรายการ CPW ทักครับวันนี้จ๋าจะพาไปชมลานอเนกประสงค์ชั้น สาม ตึก หกสิบ ปีที่เปิดขึ้นใหม่จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ลานอเนกประสงค์ชั้น สาม อาคาร หกสิบ ปี สนามปรับปรุงใหม่ พร้อมอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนทุกๆคน สามารถมาใช้เล่นกีฬาได้หลาย ๆ รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอล วอลเลย์บอล หรือว่าจะเป็นแบดมินตัน หรือฟุตซอล หรือจะมาใช้ทำกิจกรรมต่าง ๆ ก็สะดวกสบายมาก ๆ เลยค่ะ
สำหรับพื้นที่ใช้สอยของเราเนี่ยไม่ต้องกังวลไปเลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยกว้างมาก แถมยังอากาศถ่ายเทสุดๆไปเลยค่ะ ใครที่อยากจะมาเล่นกีฬาเพิ่มภูมิต้านทานให้กับตัวเอง หรือว่าอยากจะมาเล่นสนุกกับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถมาเล่นได้กันเลยนะคะ ที่นี่พี่ๆคะขอเล่น ลานอเนกประสงค์ชั้นสามอาคารหกสิบปีของเราเนี่ยเปิดให้ชาวชปวได้ใช้บริการกันแล้วนะคะ มาเช็คกันได้เลย